สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับหมอนทองเช่นเดิมนะคะ ทุกๆต้นเดือนก็จะมีโปรโมชั่นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมาฝากทุกคนเช่นเดิมนะคะ พิเศษเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะคะ ก็จะเป็นมีแพ็กเกจที่แบบว่าเปิดเบอร์ใหม่นะคะ ได้ ประกันฟรีโควิดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ลองดูติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้หมอนขอแพ็กเกจ AIS นะคะมาฝากกับทุกคนนะคะ มีให้เลือกหลากหลายแพ็กเกจเลย เน้นย้ำสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นหรือย้ายค่ายมานะคะ แล้วก็สมัครได้ภายใน 7 วันหลังที่เราเปิดเบอร์หรือลงทะเบียนแล้วนะคะ แล้วก็จะมี ประกันโควิด -19 ให้ด้วยฟรีนะคะสำหรับใครที่ เปิดเบอร์ใหม่หรือเปิดซิมใหม่นะคะ ก็มีให้เลือกหลายแพ็กเกจนะคะ ก็เลือกได้ตามใจนะคะ ใช้เน็ตมากน้อยแค่ไหนก็เลือกได้ให้ถูกใจนะคะ ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับแพ็กเกจ AIS ของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีให้เลือกอยู่ 3 แบบนะคะ ก็คือ Wi-Fi ฟรีแต่ไม่มีโทรฟรีนะคะ แบบที่ 1 แบบที่ 2 ก็คือได้ Wi-Fi ฟรีแล้วก็โทรฟรีในเครือข่าย AIS แบบที่ 3 ได้ทั้งโทรฟรีในทุกเครือข่ายแล้วก็ Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดนะคะ ได้โทรฟรีนานครั้งละ 15 นาทีนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะสำหรับซิมเปิดเบอร์ใหม่นะคะ หรือย้ายค่ายมานะคะ กดสมัครได้เลย มาดูแพ็กเกจแรกกันเลยนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดนะคะ เน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 เมกะบิตนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่เดือนละ 150 บาทเท่านั้นเอง ราคารวมภาษีให้เรียบร้อยนะคะ รหัสที่ใช้กดก็คือ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9181 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ ต่อไปแพ็กเกจที่ 2 นะคะ แพ็กเกจเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ได้ Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดเหมือนกันนะคะ ได้ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 4 เมกะบิตนะคะ ราคาอยู่ที่ 200 บาทเท่านั้น ใครที่ไม่ได้เน้นโทรสำหรับแพ็กเกจนี้ขายดีมากเลยนะคะ 200 บาทความเร็ว 4 เมกเนี่ยนะคะ รหัสกดก็คือดอกจัน 777 ดอกจัน 932 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ราคานะคะรวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปแพ็กเกจที่ 3 นะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกันนะคะ ได้ Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดนะคะ ความเร็วมากเลย 10 เมกะบิตนะคะ ราคาอยู่ที่ 300 บาทเอง อันเนี้ยสำหรับคนที่ใช้งานเยอะนะคะ ใช้เน็ตเยอะ ก็จะใช้แพ็กเกจนี้นะคะ รหัสกดก็คือดอกจัน 777 ดอกจัน 159 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก 300 บาทเองนะคะ เน็ตความเร็ว 10 เมกะบิตเลยนะคะ เยอะมาก ต่อไปแพ็กเกจแบบที่ 2 ก็คือจะได้โทรฟรีในเครือข่าย AIS 24 ชั่วโมง และได้ Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดนะคะ เน็ตไม่ลดสปีดเหมือนกันนะคะ ความเร็วเริ่มต้นอยู่ที่ 2 เมกะบิตเหมือนเดิม ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 200 บาทนะคะ รหัสกดก็คือดอกจัน 777 ดอกจัน 9182 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ราคาก็รวมภาษีเหมือนกันนะคะ 200 บาท แบบที่ 2 นะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกันนะคะ ได้โทรฟรีของเครือข่าย AIS ตลอด 24 ชั่วโมง ได้ Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดนะคะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 4 เมกะบิตนะคะ ราคาอยู่ที่ 250 บาทต่อเดือนนะคะ รหัสกดก็คือ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9185 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ แบบที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกันนะคะ ได้โทรฟรีในเครือข่ายของ AIS ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ได้ Wi-Fi ฟรี AIS ไม่จำกัดนะคะ ความเร็วเน็ตก็ 10 เมกะบิตนะคะ ราคาอยู่ที่ 350 บาทต่อเดือน รวมภาษีเรียบร้อยนะคะ รหัสกดก็คือ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9186 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ แบบที่ 3 นะคะ แบบนี้นี่คือได้โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ได้ Wi-Fi ฟรี AIS ไม่จำกัด ความเร็วเน็ตก็คือไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกันนะคะ ความเร็วเริ่มต้นที่ 2 เมกะบิต ราคาเริ่มต้นเดือนละ 209 บาทนะคะ รวมภาษีเรียบร้อย รหัสกดก็คือดอกจัน 777 ดอกจัน 9107 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ แบบที่ 2 เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง ได้ Wi-Fi ฟรีไม่จำกัด ความเร็วอยู่ที่ 4 เมกะบิตนะคะ ราคาเดือนละ 259 บาท รวมภาษีนะคะ โทรฟรีนี่คือนานครั้งละ 15 นาทีนะคะ ถ้าครบก็ต้องวางสายแล้วกดใหม่นะคะ รหัสกดก็คือดอกจัน 777 ดอกจัน 9108 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ แบบที่ 3 เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง นานครั้งละ 15 นาที ได้ Wi-Fi ฟรีไม่จำกัด ความเร็วอยู่ที่ 10 เมกะบิต ราคาอยู่ที่ 359 บาทต่อเดือน รวมภาษีแล้วนะคะ สำหรับรหัสกดก็คือ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9109 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ สำหรับใครที่เปิดซิมใหม่นะคะ วันนี้ก็รับฟรีประกันภัยโควิด-19 นะคะ คุ้มครอง 100,000 บาทนาน 45 วันนะคะ รวมระยะเวลารอคอย 14 วันด้วยนะคะ รับสิทธิ์รหัสกดก็จะเป็นดอกจัน 777 ดอกจัน 951 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ เลือกแพ็กเกจเน็ตให้ถูกใจนะคะ เอาการตามการใช้งานจริงของเรานะคะ ใช้เน็ตมากน้อยแค่ไหนก็ปรับได้ตามความต้องการเลยนะคะ ตามภาวะกระเป๋าเงินของเรานะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ